พามาดูบูธของจากว่าครับ
Land Rover
ครับผม
ซึ่งเราอยู่ด้วยกันนะทั้งจากัวและ Land Rover
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันจากว่ากับ
เราบอกไง
Land Rover นะครับ
จริงๆแต่ดาวเด่นที่อยากจะพาคุณผู้ชม มาสัมผัสคือวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาสัมผัส Defender ตัวจริงคันเดียวคันแรกในไทย
ฮะ Land Rover Defender
ซึ่งหลายๆคนสอน Defender บางคนนึกไม่ออก
นึกภาพไม่ออก
คุณลองนึกถึงรถหน่วยงานราชการ
สมัยก่อนนะ
สมัยก่อนเมื่อสมัยก่อนนี่ต้องย้อนมี40อะ
รถพวกนี้รถแบบป่าไม้อ่ะ
ผมตั้งแต่ผมเด็กๆอะผมจำได้ผมเคยนั่ง
รถกรมอุทยานอ่ะ
รถลุงซื้อมาใช้ตอนผมอายุ10
โอ้โห
กว่าขวบเนี่ย
นี่
นั่งจากกรุงเทพ ไปชะอำ
ครับ
ครึ่งวันเพราะมันวิ่งได้90
อ๋อ
คือมันวิ่งสมัยก่อน90หรูแล้วฮะคือรถรุ่นนี้หรูแล้วข้างหน้ามีวินเครื่องวินที่ใช้กำลังเครื่องยนต์ไม่ใช่วินไฟฟ้าแบบที่เราเห็นไว้ลาก
รถลุยป่า
รถลุยป่าคือจะบอกว่าแล้วก็ ห้องโดยสารกว้างๆนั่งได้ แบบนั่งได้เต็มเลยอะข้างในนั่ง5ที่นั่งแบบกว้างๆเหลือๆเลยอะคือ ใครจะคิดว่ารถในเจนนั้นยุคนั้นเมื่อ40 30 40 ปีที่แล้วเนี่ย ปัจจุบัน Defender ออกมา เป็นหน้าตาคันนี้
นี่
ทันสมัยล้ำขึ้น คันนี้มาเวอร์ชันเครื่องยนต์ดีเซล 2,000 ซีซี
ครับ
ซึ่งมีแรงม้าถึง240แรงม้ากับแรงบิด430 นิวตัน
โหแรงบิดเยอะมาก
ราคาเขามีราคาตอนนี้ก็เห็นนะเขามีราคา2ราคานะเขามีรุ่น3ประตูกับรุ่น5ประตู
เอาไว้ตะลุยโดยเฉพาะ ครับ ฮะ
3ประตู5.4 ล้าน ถ้า5ประตูคันนี้5ประตูคันนี้5.8 ล้าน
ครับ
นะซึ่งจะจำหน่ายรถเขาบอกว่า หลังจากนี้ก็จะพร้อมส่งนะซึ่งเมื่อกี้น้องตากล้องทักแล้ว สังเกตไหม
ดูบึกบึนมาก
มันดูบึกบึนมันมีเขาทำแผ่นกันลื่นแบบเหล็กที่เราคุ้นเมื่อก่อนสมัยก่อนเขาจะ
แผ่นกันลื่นเหล็กกันลื่น อันนี้ไว้ให้เล่นเซิร์ฟบนหน้ารถหรือไงครับ
เอาไว้นั่งไงเวลาเราไปเที่ยวป่าเราก็อาจจะเนี่ยพี่อาจจะเหยียบยางขึ้นมานั่ง
อ๋อ เดี๋ยวอ๋อเวลามันต้องถ่วงเวลารถที่จะต้องแบบว่าติดลมติดคนแล้วขึ้นมานั่งบนนี้เพื่อกดน้ำหนักลงล้อไงให้ไต่ได้
เดี๋ยว ระบบใหม่เขาดีขึ้นเยอะเขามีระบบช่วย
ใช้คนถ่วงเอาไง
ย้อนไปไกลไปไหมเนี่ย
ขย่มเอาขย่มเอา
เขาก็ระบบใหม่แล้วระบบขับเคลื่อนใหม่สี่ล้อ
มันต้องอย่างนี้แหละมันต้องอย่างนี้แหละใช่ใช่
นะฮะก็จะบอกว่า แต่หน้าตาบอกตรงคุณผู้ชมดูแปลกไปเลยอ่ะต้องบอกงี้ต้องดูข้างในอยากให้ดูข้างในอย่างข้างในแต่เขายังคงกลิ่นอายนะเขายังคงกลิ่นอายของ Defender รุยรุยในหน้าตาลุยลุยที่ล้ำอ่ะจะบอกว่า คือมันเป็นรถลุยที่ดูล้ำขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ดูทันสมัยอะแต่ว่ายังคงความแข็งแรงบึกบึนแข็งแรง
ดูเน้นๆเหลี่ยมๆแข็งๆนะหลังคาก็จะสูง
โอ้
headroom จะเยอะบอกว่า headroom จะเยอะมาก
แต่ผมชอบนะคันใหญ่ดี
บึกบึน
คันใหญ่ดี
แต่เมื่อกี้พี่หลามทักมา
ว่า
คำแรกเลย เครื่อง 2,000 เองเหรอ
<laughs> เครื่องดีเซล 2,000
เครื่องดีเซล 2,000 เองเหรอดี 2,000 ครับ
ดูแล้วไม่น่าลากได้ไงน้ำหนักเยอะขนาดนี้
สมัยนี้ครับคุณผู้ชมครับเทคโนโลยีปัจจุบัน downsizing เครื่องเล็กๆเนี่ยแต่สมรรถนะสูงขึ้นจะบอกว่างั้น
ฮะ ข้างหลังนี่ใหญ่มากนั่งสบายมาก
ดูกันเห็นเลยครับ
นั่งสบายมากดูสิผมตัวเล็กเลย ตัวผมเรียนนิดเดียวอยู่ในนี้
เนี่ยดูแล้วอย่างจุดเด่นอีกอย่างที่คุณผู้ชมลองสังเกตพี่
ฮะ
หลามลองมองไปทางขวามุมด้านบน
ทำไมฮะ
จะเห็นช่อง
เฮ้ยอันนี้
Defender มันจะมีช่องเงี้ยจะมีแก๊ปช่องส่องดูดาวแบบเนี้ย
ช่องส่องดูดาว ช่องส่องดูดาว
ซึ่งในตัวก่อนก็เป็นอย่างเงี้ยในอดีตจำได้ไหมมันจะเป็นกระจกด้านข้างข้างบนรุ่นนี้ก็มีเขามีกลิ่นอาย
คือมันสำคัญมากคนเดินป่าเนี่ยคนที่ช่วยเป็น navigator เนี่ยถ้าตอนกลางคืนมองแล้วไม่เห็นพระจันทร์หรือไม่เห็นท้องฟ้าเนี่ยมันจะไม่รู้ทิศ
หาทิศไม่ถูก
ว่าเราไปทางทิศไหนซึ่งถ้าแทนที่อากาศหนาวๆเราจะเปิดกระจก ออกไปโผล่นอกหน้าต่างไม่ได้หนาวตายเราส่องทางนี้แทน นี่คือช่องส่องดาวจริงๆนะ
แล้ว จริง
ไม่ใช่คุณหลอกดาว
จริงๆนะฮะอย่างพี่หลามบอกเลยจริงๆพี่หลามลืมไปข้อนึงเอาไว้ดูว่าสิงโตอยู่ข้างบนไหมเวลาไปลุยซาฟารีอ่ะอ้าว
โอ้ย บ้าเหรอพี่มันจะมาเกาะหลังคาเราเหรอ
พี่หลามไม่เคยเห็นเหรอลองไปดูคลิปที่รถที่ลุยซาฟารีอ่ะ Defender เป็นรถหนึ่งในไม่กี่คันที่ใช้กันเยอะมากทางแอฟริกา
อ๋อ แล้วไอ้รูแค่นี้จะไปดูส่งสิงโตรู้เรื่องไง
อ้าวเผื่อบางทีมันเผื่อมันโดดอยู่ข้างบนไงมันนอนอยู่แล้วออกตัวเราไม่รู้จะเปิดประตูลงไป
โอ้ เปิดประตูลงมาจ้าเอ๋สิงโตตายเลย
<laughs>
เอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งโอ้ย
พามาดูรถใหม่ล่าสุด
ของแปลก
ของ Land Rover กับ Land Rover Defender
ของแปลก ของแปลก เราอยู่ที่บูธของ Automobile Lamborghini นะครับ
เดินผ่านมา
กับรถ ซุปสปอร์ต SUV
<laughs>
ของ Lamborghini
จ ริงๆจะบอกว่าเป็น ที่บอกเมื่อกี้พูดกันมาตลอดว่าปัจจุบันเนี่ยรถ SUV ได้รับความนิยมสูงมาก
ถึงขนาดคนขับรถสปอร์ตอยากได้
สูงขนาดที่ว่าคนขับรถสปอร์ตและต้องบอกรถซุปเปอร์คาร์เลยทั้งหมดนี้ ใครจะคิดครับว่าวันหนึ่งรถซุปเปอร์คาร์จริงจะบอกว่ามันเคยมีเมื่อก่อน Lamborghini เคยทำรถ
อ่า
SUV มาครั้งหนึ่ง
อ่า
ตัวหนึ่งแล้วหายไปเลย
อ่า
หายจากวงการเลยขนาดที่เขาบอกว่าเขาไม่ทำอีกแล้วเขาไปทำแต่ซุปเปอร์คาร์เขาอย่างเดียว
ครับ ฮะ
แต่วันหนึ่งกลับมา ในชื่อ Urus
อุลัส
กลับมา
อันนี้
กับรถ SUV
ชื่อจริงของชื่อรุ่นอุรัสยา
ไม่ใช่
ถ้
ยาย่าไม่ใช่
าชื่อเล่นของรุ่นนี้คือชื่อยายา
ไม่ใช่
อุรัสยาสีเหลืองสวยมาก
ไปได้
สวยมากสวยมาก
ถูกใจพี่หลามฮะพี่หลามชอบรถสีเหลือง
รถอะไรเหลืองๆผมซื้อหมด
เขาจะชอบฮะ
นะฮะ
ใครจะคิดดูครับมีใครกล้านั่งทำรถ SUV สีเหลือง
ใช่ นะสุดยอด
<laughs> เพราะเขาเป็น SUV
อุ้ยตรงนี้มันเหมือนมีแบบมีเลนอะไรสักอย่างในตรงกลางข้างหน้านะ
อ๋อ เป็นพวกระบบActive Cruise Control เป็นเรดาร์
เออโอ้โหอันเบลิ่มเลยอะ
เป็นเรดาร์ส่วนใหญ่จะอยู่ตรงนี้หมด รถ
ฮะ
จะติดตั้งเอาไว้ตรวจจับเวลาขับเวลาตั้ง Cruise Control เนี่ยจะอยู่ในระบบเนี่ยจะอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับ
ได้ครับ ฮะ ระวังหลัง ใช่ กับอีกอันหนึ่งครับที่เป็นรถซุปเปอร์คาร์ของ Lamborghini นะครับ จากเดิมเนี่ยสีที่กำลังฮิตกันใช่ไหมสีเทา Lambo ใช่ไหมตอนนี้ Lambo เขาหนีไปอีกขั้นหนึ่งแล้วครับ จากสีเทาเขาเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแทน
ซึ่งเขามีอยู่แล้วเทรนใหม่เทรนใหม่ใช่ไหม
ซึ่ง เดี๋ยวปล่อยให้วัยรุ่นคิดตามเดี๋ยวดูเดี๋ยวมีคนจะทำสีฟ้านี่ตาม
คือจะ บอกว่าถ้าคุณผู้ชมลองไปดูสเปคนะ รถ Lamborghini เนี่ยจะเป็นรถที่มีสีสันเยอะมาก
เออ
จะบอกว่าเขาจะมีสีสันที่แปลกๆที่บางทีเราก็ยังงงว่าเออสีนี้
สวย
ทำรถแล้วมันสวยนะ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ซึ่งอันนี้ก็เป็น Huracan
อ่า
เป็นรุ่นเขาเรียกเป็นรุ่นเล็กของ Lamborghini
ครับ
กับเครื่อง V10 V10
นี่
ซึ่งแรงม้าก็ตัวนี้ผมจำไม่ได้มัน 600 กว่าส่วนใหญ่ ซึ่งถ้าระดับ
อืม
700 เราก็จะไปมองถึงตัว Aventador
อ๋อ Aventador
Aventador จะมีแรงม้าอยู่ระดับ 700 กว่าขึ้นกับเครื่อง V12 อันนี้เป็น
อืม
Aventador Roadster เปิดประทุนสังเกตนะ เปิดประทุนที่เราเห็นเนี่ยข้างบนหลังคาไม่มี
เออ
หลังคาถูกเก็บอ
ใช่ใช่
ยู่ใน trunk ในช่องเก็บของด้านหน้า
อ่ะ
ถูกถอดออกมาสองเป็นสองชิ้นเมื่อเช้าแอบดูอยู่เขาถอดอยู่
เป็นเล่นไปดูหลังคาหน่อยครับ กดซูมเข้าไปดูหลังคาหน่อย ป๊อป
และจุดเด่นนะครับ
ป๊อป
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นจุดเด่นที่ถือว่าผมว่ามันเป็นไฮไลท์กับประตูที่เปิดขึ้น
อืมปีกนก
ซึ่งในตระกูลของ
แล้วตัวอูรัสนี่ประตูปีกนกด้วยป่ะ
Lamborghini ปกติเปิดปกติไม่ใหม่ไม่มีที่สูงแล้ว
<laughs> โอ้โหแค่นี้ปีกนกนี่คือติดสะพานลอย
พี่หลามครับ พี่หลามลองดูดีครับว่าตอนนี้มันเปิดเนี่ยมันสูงกว่า SUV นะฮะ
สูงไป
คือถ้าพี่ไปจอดในห้างอ่ะสิ่งแรกที่พี่ต้องคำนึงก่อนว่าห้างพี่อ่ะสูงเท่าไหร่
หลังคา เออ
คือถ้าเพดานห้างพี่ไม่สูงเนี่ย พี่จะมีปัญหาการลงรถ
ใช่
ปกติใครบอกว่าเราซื้อซุปเปอร์คาร์แล้วเวลาจอดรถจอดกว้างๆเพราะประตูกว้างเดี๋ยวลงไม่สะดวก
ใช่
เรื่องนี้จะไม่เป็นปัญหากับ Lamborghini ฮะ โดยเฉพาะ Aventador Aventador ไม่เคยมีปัญหาเรื่องความกว้างของที่จอด
อ่า
Aventador มีปัญหาเดียวครับ จอดแล้วหลังคาสูงไหมเพราะถ้าหลังคาคุณเตี้ยคุณลองดูดิครับ
ใช่
ให้ตากล้อง pan ให้เห็นเลยครับว่า มุมกระจกนะฮะ
สูง
ตอนนี้เราหันมาซ้าย
สูงกว่าหัวคนอีกอ่ะ
หันมาด้านซ้ายดู แล้วผมคนดูดูแล้วกันว่า
สูงกว่าหลังคารถอ่ะ
นี่คือประตูปีกนกที่เป็นเรื่องชื่อของ Aventador ครับ
และในงานนี้นะครับบูธของ Porsche นะครับก็ได้เปิดตัว Sport Supercar EV ตัวล่าสุดนะครับที่กล่าวขวัญกันทั่วโลกนี่คือ Porsche Taycan หรือว่า Porsche Taycan นะครับ นี่ตัวนี้ที่ไปวิ่ง 24 ชั่วโมงมาแล้ว แล้วเป็นรถ EV ที่ทุกคนกลัวมากที่สุด เดินจนสุดฮอลแล้วครับ
ก็
มาถึงโซนมอไซค์แล้ว
รถยนต์หมดแล้วตอนนี้มาถึงในเรื่องของมอเตอร์ไซค์ไปว่ากันเนี่ย
แต่มอไซค์เราว่าเราจะไม่พาเดินดูเพราะว่า ตัวผมเองยังต้องไปดูช่องพี่จอนไรเดอร์เลย เราเป็นหน้าที่ของพี่จอนดีกว่า ยกให้เป็นหน้าที่พี่จอนดีกว่านะฮะแต่ว่าแปลกใจอยู่อันหนึ่ง
ได้ครับตามพี่ดีครับ
<laughs> ก็เลยมาปิดตรงนี้เลยปิดรายการตรงนี้เลยแล้วกัน ที่อยู่ข้างหลังเรานะครับนี่คือบูธของเวสป้าครับ
คืออย่าต้องบอกว่า
อย่างนี้เลยเหรอ
คือ บอกผู้ชมก่อนสั้นๆนะว่าพี่ตีบอกว่าพาทั้งรายการให้เป็นคนพามาช่วยแนะนำช่วยบอกเล่าว่าในงานมีอะไรบ้าง
อันนี้บรรยายหน่อย
คือผมพามาเนี่ย ผมยังไม่สามารถบอกถึงเจตนารมณ์ได้อย่างชัดเจน
ผมถามคำถามแรกบูธเขาเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
แล้วเขามีแค่นี้เลยเหรอเวสป้ามี
เขามีเนี่ยเวสป้ายักษ์คันหนึ่งกับจอ
อันนั้นมันเหมือนแบบราดด้วยนมอะไรสักอย่างมันแบบ
เดินไปดูใกล้ๆนี่คือทั้งบูธนะ area ทั้งบูธ แล้วนี่คือเจตนาตั้งใจเห็นไหมดูที่พื้นดูที่พื้น นี่เขาเขียนเนี่ยเวสป้าไทยแลนด์มีแอปมีเว็บครบ มีนี่ฮะ จอลายเวสป้าเนี่ย
มันเหมือนจุ่มด้วยสังขยา
จอทำอะไรเนี่ยมี
เวสป้าชุบสังขยา
นั่นแหละพี่แล้วเนี่ยดูจอมีเนี่ยมีบอกวิธีการเข้า
แค่นี้เลยเขาต้องการจะสื่ออะไรไม่ทราบ
พี่ถนัดไอทีไม่ใช่เหรอ
<laughs> ทำไมฮะ
พี่หลามถนัดไอทีไหมดูเขาบอกให้ใส่
มันก็คือจอไม่มีอะไรอ่ะ
ไม่ดูขั้นตอนเขาให้ใส่ไลน์ ID
อ๋อเป็น virtual booth อยากจะดูรถรุ่นไหนก็มาดูในจอเอา
เจ๋งไหม
นะฮะ อ๋อ แล้วไม่ต้องเช่าก็ได้มั้งเปลืองตังค์ จะเสียตังค์ทำบูธเพื่อแล้วมาบอกแบบนี้นะ
เอามันเป็นคอนเซปต์
ไม่ได้ไม่ได้บริษัทคุณได้ตังค์
มันเป็นคอนเซปต์เนี่ย
ไม่ได้
มันเป็นคอนเซปต์
ผมพูดอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวเจ้านายเขาว่า
ผมในฐานะ เป็นพนักงานครับมันเป็นคอนเซปต์ครับ
โอเคโอเคพอได้พอได้พอได้โอเคโอเค
นะ คอนเซปต์ครับ
ได้ได้ได้แต่ไอเดียดีคือไอเดียเจ๋งมากอันนี้คือเรียกว่ากล้าทำกล้าคิด นะก็คือเวสป้าก็มาเลยแบบเนี้ย
อ่ะ ผมถาม
new normal ไง
สั้นๆ เดินมามีใครไม่เดินเข้ามาดูบ้าง
ใช่ทุกคนต้องถามว่าแค่นี้เหรอแล้วมีอะไรอีกไหม
ว่าทั้งบูธมันมีอะไร
<laughs> ไม่มีมีแค่นี้
เนี่ยแหละครับเนี่ยแหละนี่คือบูธเวสป้ามา ที่เขาบอกว่า new normal อ่ะ
เจ๋งเจ๋ง
เนี่ยคำนี้ผมว่า ทั้งงานเนี่ยผมยอมรับคำว่า new normal กับบูธเวสป้ามอไซค์
<laughs> โอเค
มาตรฐานใหม่
สรุปนิดนึงครับ MotorShow รอบนี้ประจำปี
2020 ครับ
2020 นะฮะรอบนี้จัดช้านิดนึงเนื่องจากพิษโควิด นะฮะ
ครับ
ก็มาล่วงเลยเอาเดือนกรกฎาคม ก็เราเดินไม่ครบทุกบูธเราไม่ได้ดูครบทุกยี่ห้อเพราะว่าเรา เห็นว่าคลิปเรายาวมากแล้ว
จริงๆเหนื่อย
<laughs> แล้วก็ผมรบกวนคุณเอกิติศักดิ์มาเยอะมากแล้วนะฮะ
ขอบคุณครับที่ให้โอกาสต้องบอกว่าขอบคุณพี่หลาม หรือพี่ตีพูดกันทั้งงงกันแล้วว่าพี่หลามหรือพี่ตีดี
ยังไงต้อง <laughs> เรียกชื่ออะไรกันนะ
นะฮะเอาเป็นว่าทั้งสองชื่อนะฮะก็เป็นว่า ขอบคุณด้วยที่พี่หลามให้โอกาสในฐานะ
ใช่ครับ
เป็นพนักงานของบริษัทกลางปีที่จัดงานนี้ในการช่วยแนะนำว่ามีรถดาวเด่นรุ่นไหนบ้างอะไรบ้างที่มาเราก็จะพาดูหลายๆรุ่นอาจจะพูดมากไปนิดนึงเยอะไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยครับ
ครับ ใช่ ใช่ <laughs> ดีแล้วดีแล้วคือถ้าผมพูดนะคลิปทั้งหมดเนี้ยจะเสร็จภายใน5 นาที แต่ถ้าเป็นพี่เอพูดก็เป็นชั่วโมงอย่างนี้ได้แต่ว่าทุกคนได้ไงทุกคนได้ทุกคนโอเคนะฮะต้องขอบคุณพี่เอแล้วก็
ครับผมครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทางกลางปีด้วยนะครับที่เป็นผู้จัดงานนี้แล้วก็วันนี้เชิญเรามาในฐานะสื่อมวลชนก็มาร่วมงานทางนี้นะครับก็
ครับ
ขอบคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นถ้าอะไรไม่ครบถ้วนไปดูช่องจอไรเดอร์ไปดูช่องจิมมี่นะน่าจะครบ ขาดเหลืออะไรไปว่ากันแล้วกัน
กลางปีออนไลน์ครับที่สำคัญที่สุดนะมาบอกแล้ว
มีอะไรนี่ดูด้วยลองขับ by เอกิติศักดิ์นะ
ครับ ดูเข้าไปในช่อง YouTube ได้เลยครับในกลางปีออนไลน์เรามีช่อง YouTube ทั้ง YouTube ทั้งเว็บกลางปีออนไลน์เราก็จะมีข่าวสารของ
ฮะ
MotorShow อยู่แล้วไว้รายงานตลอดนะครับ
ครับ
รวมไปถึงรายการลองขับ by เอกิติศักดิ์ครับฝากหน้าดูเลยครับ
ใช่ครับ เริ่มถ่ายรายการตั้งแต่เที่ยงจนถึงตอนนี้จะเย็นแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ